โอเคพี่ซีดเบเกตตอนนี้แล้วก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox keyword นะนะซึ่งวันนี้ก็เราไม่ว่ามี keyword แบบว่า list เอาไว้เต็มเลยแต่ว่าอันแรกที่อยากจะเล่นนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะไปทัวร์แอฟริกากันก่อนดีกว่านะก็เป็นประเทศแห่งซิมบ้านะใครที่ไม่รู้จักก็ลองไปดูละกัน The Lion King นะครับเห็นอยู่ map map หนึ่งเมื่อกี้เขียนว่า True Africa ก็หน้าปกเป็นแบบว่าเป็นแอฟริกาที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่ในสลัมหน่อย และจะได้รู้เลยแหละว่าสัมผัสวิถีพื้นบ้านของชาวแอฟริกาเป็นไง ก็ไม่เคยไปเที่ยวหรอกแต่ว่าพูดไว้ก่อนเฮ้ยเข้ามาดูเด้แล้วทำไมมันถึงมีพีระมิดวะ
แอฟริกานะ
นี่อะไรอ่ะ มีเด็กขออาหารด้วยเอากอดเลยเอาตีกองรวมร่างแล้วตอนนี้ได้ธงแอฟริกามาเลยเดี๋ยวไปหาแป๊บนึงมึงต้องถามเลยเอามาไงเด็กมันให้กูมาเมื่อกี้ กูเดินเข้าไปกอดเด็กมามึงต้องไม่เชื่อแน่นอนหากูขี้โม้ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยพีระมิด
พีระมิดนี่มันของอียิปต์ไม่ใช่เออมาอยู่ทำไมที่นี่อ้าวแล้วกูมีธงไง
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
ธงแอฟริกาข้างในมีฟาโรห์และกูกูอยู่ที่ไหนเนี่ยอียิปต์กับแอฟริกาใกล้กันนะลองเปิดแผนที่โลก นี่คืออะไรอ่ะแล้วทำไมทหารถึงไล่ยิงสิงโตอ่ะ
เฮ้ยสิงโตน่ารักจังเลยดูดิ
ไลออนเนตไอ้เหี้ยไอ้สิงโตพวกกูสร้างตอนอนุบาลเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
แต่มันคือจีราฟ
เดซี่อ่ะดูดิเดซี่เฮ้ยมันขยับคอด้วยขยับคอด้วย
ก็บิดคอ บิดคอด้วย
เฮ้ยหมุนตัว
Country roleplay คนเล่นอยู่ร้อยห้าสิบคนเลยเอาแล้วล่ะเอาแล้วอุ้ยอุ้ยเซิร์ฟนี่ on เจ็ดสิบคนเลยเออมันคือ map อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันคือ map อะไรอ่ะ อ้าวเอาเป็น map บริหารประเทศเออพวกเราต้องไปอยู่ไทยนะเอานี่ไงประเทศไทยอยู่ตรงนี้พวกมึงด้ามขวานไทยอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ้า
มึงอยู่ไหนวะเนี่ยขวามึงไม่เจอ
วหาประเทศไทยไม่เจอไงอ้าว
มันแปะอย่างนี้จะไปหาเจอได้ยังไงวะ
อ้าวมึงก็ไม่ดูแผนที่โลกไอ้อย่างงี้มันหาง่ายด้วยซ้ำนี่แหละไม่ศึกษา ไม่ยอมศึกษาเอาไอ้ดูหาไอ้เบเกตหาไม่เจอหาประเทศไทยไม่เจอ ไอ้พวกมึงดูมันมันไม่เจอประเทศไทย ไอ้เหี้ยวันวันเล่นแต่เกมพวกมึงอะ ทำยังไงประเทศกูถึงจะถูกยึดโดยอเมริกา
เขานี่คือไทย
อันนี้คือไทยเบเกตไม่รู้อ่ะอย่านะอย่ามาพ่นสีประเทศกูนะอย่ามากลืนกินแผ่นดินไทยกู
เอาสีอะไรดีอ่ะประเทศไทยสีเหลืองไหม
นี่ไงและตอนนี้ประเทศกูกลืนกินเพื่อนบ้านแล้วเอาทำไงล่ะกูแผ่ขยายดินแดนแล้วอ่ะพวกมึงเป็นสีเหลืองดิแผ่ขยายดินแดน
กูกูกูยึดกูยึดอยู่กูยึดอยู่
ยึด อยู่อยู่พยายามยึดอยู่
ไอ้กู
อ้าวโดนพวกกูแล้ว
โอ้ยประเทศกูใหญ่เลย เอาทำไงอ่ะทีนี้
ประเทศไทยโคตรใหญ่ ลามข้างล่างเลย
ไอ้บีไปบุกยึดญี่ปุ่นโน่นเนี่ยบุกยึดทวีปออสเตรเลียเนี่ยอ้าวแล้วประเทศออสไทยกูมาแล้ว
บุกมึงเป็นเมืองขึ้นพวกกูละไอ้เหี้ย
นี่ไงประเทศไทยโดนไอศครีมยึดเลยไอศครีมจีน
เฮ้ยอ่ะ
โดนไอศครีมจีนยึดแล้วอ้าวแล้วกูเล่นแค่นี้กูก็สนุกแล้วพวกกูขยายด้วยกันขยายดินแดน
ไอ้เหี้ยเกมผู้ใหญ่
Five minutes later.
โอเคไหนๆก็ช่วงนี้ก็มีกระแสเขาเป็นโอลิมปิกกันนะเราลองไปเป็นโอลิมปิกดูบ้างไหมนะ
เล่นกีฬา
เออไปเล่นกีฬาเผื่อได้แชมป์กันบ้างนี่ไงปารีสโอลิมปิกสองพันยี่สิบสี่ Athlete Game โอ้โหมาแล้วล่ะเฮ้ยเลือกประเทศได้ด้วยจะเป็นประเทศอะไร
มีไทยไหม
ไม่มีนะไทยแลนด์
เฮ้ยไทยแลนด์อ้าวมาแล้วแล้วนักกีฬาจากไทยสามคนตอนนี้เข้าร่วมสนามแล้วโอ้ย
อ้าวกูเลือกญี่ปุ่น
อ้าวไอ้ไอ้กบฏ
<laughs>
แล้วเราต้องเข้าไปแข่งตรงไหนเนี่ยเราจะเริ่มแข่งได้ยังไง
นี่ว่าเนี่ยเส้นเส้นข้างหน้าเนี่ยเส้นนี้เลย
โอ้ยโอ้ย
ไหนเราจะแข่งได้ยังไง
เส้นนี้ไง play archery
อ๋อนี่ play ตรงนี้แน่นอน
อ๋อ
เฮ้ยน่าเล่นน่ะ
ก็เนี่ยเข้าเล่นเลย yes no
อ๋อ yes เลยเอาแล้วมาดิประเทศไทยเจ็ดสิบเมตร
อ้าวยิงธนู
เดี๋ยว รู้จักฮอกอายอัปเกรดยูเกียกดเลยแปดสิบเก้า Robux เพื่อใช้ Assassin Bow เอาทำไงล่ะกู Assassin Bow แล้ว เออ
อ้าวกูโดนคนดูโหเลย
Assassin Bow
โอ้ยยิงเข้าเป้ากลางเลย
เอามาให้เรายิงแล้วเออเอา
อ้าวคลิกช้าเกินไปมันไม่ให้
เล็งเหนือเป้านิดเดียวเข้ากลางเลย
เฮ้ยตรงตรงกลางเอาญี่ปุ่นชนะ
เอาประเทศไทยกูแย่ ประเทศไหนเป้ากูไว้
<laughs> เฮ้ยได้สิบสิบรัวๆเลย
เอาจบแล้วตอนนี้
โอ้ยสกอร์หกร้อยหกสิบ
จะ เอาจบแล้วไม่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 ได้เลยสกอร์ศูนย์
<laughs>
ยิงไม่โดนเลย Assassin Bow วันนี้ไอ้เหี้ยเริ่มแล้วให้ยิงเลยเออ
เฮ้ยโอลิมปิกไม่มี
อ๋อ
pay to win นะผมอย่าเติมดิ
มันมีแข่งเพียบเลยไปแข่งอะไรแข่งบอลแข่งยิมนาสติก
ว่ายน้ำไหมมีว่ายน้ำอ่ะ
นี่ได้วิ่งได้วิ่งได้วิ่ง
เอาได้วิ่งไปดิ อ่าเดี๋ยวจะคว้าเหรียญทองให้ประเทศไทยเอาละนี่เดี๋ยวโชว์ดูเลย
เฮ้
เอ้ยแล้วโปร
ห้า
ยตีลังกา
เลย
ห้าห้าสิบเก้า Robux เพื่อการอัปเกรดซูเปอร์เลีย
อย่า
ซื้ อเลย ไอ้สุอะไรตกแล้วกูตกแล้ว
<laughs> กูไปแล้วอ่ะ
กูตกแล้วอ่ะ
เอามาตกเอา อะไรเลย
ฮึบฮึบ
อ้าวกู perfect อะ
อ๋อแล้วกู กูหย่อนตัวเลยตัว
<laughs> แต่คนก็ปรบมือให้กูเต็มไปหมดเลยนะ
อ๋อแล้วกูหย่อนรัวๆแบบซูเปอร์เลียไง อ้าวแต้มหกสิบ
อืมแต้มสี่เก้าไอ้แต้มเก้าแปดนะครับผม
ไม่ใช่เออ
ร้อยสิบสาม เอ
ไม่เป็นได้ยัง้ไงวะ
ย ไม่ชนะเหรียญทองเลย
ไอ้แล้วแล้วถ้าโดดโดดโดดแบบซูเปอร์เลียกูอะ
Five minutes later.
แม่งยิมนาสติก นี่ ห้าสิบเก้า Robux เพื่อซูเปอร์เลีย วี
เอ็น
อ้าคนดูเลยซูเปอร์เลียไอ้กูไปวิ่งเฉยๆเลยกูวิ่งเฉยๆเลยแหละ เอาแล้วโดดไงเมื่อกี้เอากูเล่นเป็นแล้ว
เอ้ยกูหมุนตัวโชว์เลยอ่าปรบมือให้กูดิ อ้าว
อ้าวสไลด์เลย
เอ้ยห้าร้อยหกสิบอ่ะ
เฮ้ยเก่งเฮียว่ะ ไหนแล้วซูเปอร์เลีย
กูคนญี่ปุ่น
อ้าว map อีโบลาโลเพ
เอ้ยอัปเดตมันอัปเดตแมวด้วย
อ้าวเข้าพอดีเดี๋ยวกูจะเป็นตู่ตันคาเมนเองแหละสาบพวกมึงให้กลายเป็นหินให้หมด ไปไปก่อสร้างพีระมิดซะ โอ้ย เข้ามาแล้วเสียงน่ากลัวเลย เสียงโบราณนะเสียงโรคภัยไข้เจ็บปะพวกมึง โอ้ยมีคนเป็นฟาโรห์ด้วย เฮ้ยทำไงถึงจะได้เป็นฟาโรห์อ่ะอ้าวแล้วตอนนี้กูเป็นแค่เด็กอายุสิบสามขวบมีหมัดเอาแบบ พี วี พี ลงเลย
เราเป็นได้แค่เราเป็นได้แค่ไพร่
เฮ้ย เฮ้ยมึงเติมเพื่อเป็นนักบวชกับเป็นกาดเลยนะ
เราสามารถเป็นทาสได้ไหม
เนี่ยถ้าเจอเพเซน
อ้าวกดเล
พวก
ย
พวกชนชั้นต่ำ
เกิดชนชั้นต่ำเลยผู้ชายชนชั้นต่ำ
อืม โอ้ยแหลกเลย มามาเกิด
confirm อ้าวมาแล้วพวกกูไหนเราจะขนส่งพีระมิดยังไงวะต่อยได้ป่ะดูดิ
เห็นดิ
แยบเลยเดินไปแยบเลย
ไปนั่นนะ นี่มีคน wanted อยู่
นี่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 ไงนายยิงก็มาดิ
ไอ้มันตายได้แล้วมันเลื่อนรถอยู่
เอาแบบ พี วี พี ลงเลย
ต่อยมันต่อยมัน
เอาตายแน่นอน นี่ไง
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยสามารถดิกาดเลยเอา kill player กด F ค้างเลย
เฮ้ย
ตายเลยมึงโดน เฮ้ยเมื่อกี้ฟาโรห์ ฟาโรห์มันยืนเลยแบบนี้
เฮ้ยเป็นคนงานนะดูดิอืมก็ไล่ชกเลยดิ
ไอ้นั่นดาบปะน่ะมันมีดาบปะน่ะ
เฮ้ยเราไปดูในเมืองดิ
น่นนะข้างในลึกๆมีวังด้วยปารีส
อ้าวเข้าไปดิถ้าเดี๋ยวพวกกูจะไปขึ้นนั่งบัลลังก์เองแหละอุ้ยแบบทำว่าน่ากลัวจังเลยอ่ะน่าเล่นแล้วในตอนนี้
ตะวันนั้นนี้มีตำรวจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตำรวจนะเมื่อกี้
เอาแล้วกูนั่งเลยไอ้พวกไพร่
รถแห่ เราเข้าวังไปฆ่าฟาโรห์ใช่ไหมเราก็เป็นฟาโรห์เอง
เฮ้ยไปดูดิ
เออเออว่ะความคิดดีว่ะ
โอ้
โอ้ยเยี่ยมกาด
ไอ้ทหารมาไล่ฆ่าคน
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
<laughs> มึงแย่แล้วไปเกต
อ้าวดีแล้วไปเก็บรอของมันไว้
โอ
กูจะไปเป็น้ฟาโรห์เอง ไปตามมาแล้วตามมาแล้ว
ไปตามมาแล้ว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 แม่งพวกกูจะรอบอ้าวนั่นแหละไอ้วังตุตันคาเมนพวกกูเองแหละ
โอ้
Become a king
เฮ้ย อ้าวกูนั่งเลย อ้าว สกอร์เป็นคิง
นี่
เออ
เอาอะไรกูนั่งหน่อยดิไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยบัลลังก์แม่ง
เออมันดุจังอะ
บัลลังก์แม่งนุ่มดีว่ะ เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันไล่ฟันคนขาวดูดิ ไอ้นั่นมันนั่งอยู่นะ เห็นนั่งเลยเฮ้ยบูม
เอาแล้วมันไม่ฟันกูด้วยไง
อ้าวไม่จับกูขังคุกเลยกูเป็นคนคุกแล้ว
เฮ้ยมันไม่ฟันกูทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมันไปกันหมดแล้วมันไม่สนใจกูด้วยซ้ำที่นั่งอยู่อ่ะกูยังนั่ง
เป็นไปได้ยังไงวะ
กูยังนั่งบัลลังก์พระองค์ค้างอยู่เลยอ่ะเอาหรือจริงๆแล้วกูมีสายเลือดของกษัตริย์โบราณวะ
ไอ้พวกทาสยังยืนเคาะประตูอยู่เลยอยู่กับไม่เกียรนะ ปล่อยพวกกูออกไป
อยู่ๆจากทาสก็กลายเป็นกษัตริย์วะนี่เป็นนี่เป็นการเลื่อนขั้นที่แม่งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะเว้ยเหี้ยกูต้องได้เลื่อนขั้นเป็น King of Slave แล้วดิราชาแห่งทาสอะ มันมาแล้วเดี๋ยวกูไปหาในคุกแล้วพวกมึง กูจะนั่งบัลลังก์อย่างกูตายเลยแน่จริงก็ว่าเสียบให้เลือดกูมันหยดบนบัลลังก์ดิ เอาดิเลือดหยดบนบัลลังก์เอามันพิมพ์เซอร์
เฮ้ย
นี่ คุกเข่า เป็นนี now in the name of Pharaoh
ไอ้เอ้ย
You are not Pharaoh. Yes, I am. Are you royal family? Yes. ไอ้หลอกเลย ท่านผู้นี้หลอกแล้วตอนนี้ My father name ตุตันคาเมน เอามันไปเลยมันเชื่อไอ้มันบอกว่าไอ้คอเรียวฟาโลอ้าว
อ้าว
ระวังนะ แอบอ้างเป็นลูกลูกพี่ลูกน้องฟาโรห์หัวหลุดนะ
อ้าว เฮ้ยไอ้นั่งบัลลังก์ฟาโลแล้วเลือดไม่ลดอ่ะเอาแล้วกูนั่งค้างเลยแน่จริงก็เอาเรียวฟาโลมาหากูดิ I'm immortal เฮ้ยแบบไม่วันวะ
เเอาใหญ่เลยวะ
ไอ้
Five minutes later.
อ้าวไปเกณฑ์มันดี
ไอ้เคารพเลยไอ้ฟาโรห์ที่แท้จริง
<laughs> ไปเก็ตทำความเคารพรัวๆไปเก็ตมันจะได้เชื่อไอ้เหี้ยว่ากูอ่ะเกิดมาจากตระกูลจนนั้นหลงไปเก็ตมันไม่กล้าฆ่ามึงด้วยไปเก็ต
ให้เก็บดาบเลย
เอ้ยเก็บดาบมันเชื่อถือกูละว่าถ้าไม่มีมากราบอีกคนเลยแม่ง ไอ้เหี้ยมันต้องเคลือบแคลงใจในฟาโรห์ตัวจริงมาดูนะ ไอ้มิซาอามันเน่ประมาณยี่สิบปีก่อนมันขับไล่กูออกพระราชวังเว้ยกูเลยต้องไปถูกรับเลี้ยงโดยทาสคนหนึ่งหลังจากนั้นก็บอกว่าอ่าจริงๆแล้วท่านเป็นฟาโรห์นี่นาเชื้อสายของท่านน่ะจงกลับไปรับตำแหน่งซะนั่นแหละคือเรื่องราวของกูไอ้เหี้ย
เอ้า
ชายผู้เป็นอ้าว
ลากผมเข้าคุกไปเลย
ไอ้ไอ้ผู้สักการะกูแม่งลาก เอฟ ซี กูเหรอ How dare you แกกล้าดียังไง นี่ คุกเข่า fake king กูไม่ใช่ fake king กูคือ true king loser king เอาด่ากูแล้วตอนนี้ตอนนี้ด่ากูแล้ว
เรื่องยิง
ตอนนี้ด่ากูแล้วกู winner king ไอ้เหี้ย
Five minutes later.
ไอ้พี่พี่มันไปแบกอะไรมา
เฮ้ยฟังเข้าฟังเข้า
ถือข้าวมา
เฮ้ยชิบหายแล้วกูหิวน้ำไอ้เหี้ยกูจะตายคาบัลลังก์ เฮ้ย
เลือดพี่ลดเร็วมากเลยอ่ะ
เออแล้วกูนั่งเลยไอ้ชุบได้ชุบได้
แล้วเดี๋ยวมันด่ากูเอาแล้วกูขึ้นมานั่งต่อไงกูขึ้นมานั่งต่อไอ้เหี้ยทำให้รู้กูมันกษัตริย์โบราณเนี่ย ไปไปหาไปไปหาไปหาน้ำให้กูกินดิเอาน้ำให้กูกินดิตูตันคาเมนอยู่น้ำเอาตายเลยตายเลย
เอา อยู่ต่อ พี่นั่งแทนเลย
เฮ้ยกูนั่งเลย
ไอ้เหี้ยแย่งมันรักกูอ่ะ อ้าวทำไงอะทีนี้แล้วกูเป็นพวกเป็นหมอผู้สูงส่งอะ please staff heal เฮ้ย skill heal heal พวกมึงบาดเจ็บเฮ้ยกูฮิวได้จริงด้วยแค่ตอกไม้เท้าก็ฮิวเลยอะไอพี่มึงไปต่อยคนดิไอ้เหี้ย
อ้าว
เอากูต่อยฟาโรห์เลยดิ
เออถ้าฟาโรห์อยู่นั่นน่ะทิมเล
นี่ทีมเลย
ย ฮิว
อุ้ยอุ้ยฟันแรงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮิว
เออฮิวกูฮิวกูเออกูเป็นอมตะบุ้ม
ฮิว
อ้าว
อ้าวแล้วมีวทำไงอ่ะพวกกู
อ้าว
เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะมึงแม่งโหดว่ะเป็นทาสถือไม้แล้วไปทุบหัวฟาโรห์อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นบัลลังก์เลย
เอ้า เอาแล้วกูโดนปลดยศเลยกูโดนปลดเลยกูกลายเป็นทาสเลยกูหาไม่อยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงทำกูซวย
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำกูซวยกูไม่น่าไปคบหาสมาคมกับคนชั้นต่ำแบบมึงเลย โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็ Roblox keyword ของเราวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ถือว่าสนุกมากๆเลยทีเดียวเชียวนะใครที่อยากจะเล่นแบบเราก็สามารถมาตามรอยกันได้นะรับประกันเลยว่าสนุกแน่นอนนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับและที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย